ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูงานเข้าอีก สกอตแม็กโทมิเนเจ็บเข่าพักสาม week เดลิเมลเผยว่าสกอตแม็คโทมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์มีปัญหาที่เข่าจนทำให้เขาพลาดเกมแดงเดือดนัดล่าสุด แม็คโทมิเนไม่มีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลสองต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเอริค เทน ฮากเผยกับสื่อก่อนเกมถึงการปราศจากตัวดาวเตะเลือดวิสกี้ว่าเป็นผลของการบาดเจ็บต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ เก้า เมษายนเมลเผยว่าแม็คโทมิเนเจ็บเข่ามาจากนัดก่อนที่แมนเต็ดออกไปแพ้เชลซี สี่ต่อสาม แม้เขาจะลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายแทนกาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิล สื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าดาวเตะสกอตซึ่งรั้งตำแหน่งดาวซัลโวของสโมสรในซีซั่นนี้ร่วมกับอเลฮันโด การ์นาโช ราสมุส ฮอยลุนและมาร์คัส แรชฟอร์ดจากจำนวน เจ็ด ประตูจะต้องร้างสนามราว สาม สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าเขาจะพลาดเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศบู๊กับโคเวนทรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนสำหรับซีซั่นนี้แม็คโทมิเนได้ลงสนาม สามสิบหก นัดและพลาดไป เจ็ด นัดในทุกรายการ ยุคเปลี่ยนแปลงแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงฝ่ายบริหารครั้งใหญ่ในยุคของเซอร์จิมแรตคลิฟหลังจอห์นเมอร์เทอร์ขออำลาเก้าอี้ผอ.ฟุตบอลแล้วขณะที่แดนแอชเวิร์ธและเจสันวิลคอกซ์เข้ามาเป็นทีมงานใหม่ จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่งและจะอำลาปีศาจแดงในสัปดาห์นี้หลังทำงานกับสโมสรมานานกว่า สิบ ปีตามรายงานจากเดอะแอธเลติกสื่ออังกฤษจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งเข้ามาทำงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยก่อนหน้านั้นเคยทำงานให้กับฟูแล่มและเอเวอร์ตันก่อนที่จะได้นั่งเก้าอี้ผอ.ฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามการเข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดงจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมแรตคลิฟอภิมหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษเจ้าของบริษัทอินีออสทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงภายในครั้งใหญ่กับตำแหน่งต่างๆภายในสโมสร สำหรับคนที่จะมาทำหน้าที่แทนเมอร์เทอร์คือแดนแอชเวิร์ธอดีตผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขณะที่เจสันวิลคอกซ์ก็จะเข้ามาร่วมงานด้วยโดยทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคหลังเพิ่งอำลาเซาท์แฮมป์ตันในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา วิกเตอร์ ลินเดเลิฟและลีสโดมาติเนสได้รับการประเมินว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรและจะมีอนาคตกับทีมต่อไปในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นโดยเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ของผีแดงและทีมงานอินีออสของเขาก่อนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ลินเดเลิฟวัย ยี่สิบเก้า ปีลงเล่นไปเพียง ยี่สิบเจ็ด เกมในทุกรายการซีซั่นนี้ขณะที่มาร์ติเนสวัย ยี่สิบหก ปีนั้นเล่นไปเพียง สิบเอ็ด นัดเท่านั้นถึงแม้อาการบาดเจ็บจะรบกวนผู้เล่นทั้งสองรายและหลายคนก็มองว่าพวกเขาอาจจะต้องออกจากสนามแต่เซนเตอร์แบ็กทั้งคู่ได้รับการประเมินว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเอริค เทน ฮากกุนซือยูไนเต็ดกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตแนวรับโดยจอห์นนี่อีแวนและราฟาเอลวารานนั้นมีการบาดเจ็บร่วมกับลินเดเลิฟและมาร์ติเนสปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้จัดการทีมชาวดัตช์ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผงแบ็กโฟร์ของเขาเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลในนัดเสมอลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แฮร์รี่แม็กไกวร์และดาวรุ่งอย่างวิลลี่กวามบาล่าต้องจับคู่กันในเกมเสมอ สองต่อ สอง ศึกแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแนวรับของสโมสรในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยอนาคตของแม็กไกวร์และวารานยังอยู่บนความไม่แน่นอน จรัสแบนเวตกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันมีข่าวว่าตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งของผีแดง หลังดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามไปถึง สามสิบสี่ นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ ผีหรือแฟ้มอันเดตัวเลือกรองหากเวทโกเมส มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมหวนกลับมาล่าอันเดกองกลางชาวบราซิเลียนของฟูมิเนนเซ่เป็นตัวเลือกรองในกรณีที่พลาดตัวเจ้าโกเมสของวูฟมาร่วมทีม โกเมสเป็นหนึ่งชื่อที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างมากในการเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพแดนกลางของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้ฟุตบอลทรานเฟอร์ได้รายงานว่าวูฟจะยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาก็ต่อเมื่อได้ข้อเสนอที่มากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับห้องเครื่องชาวบราซิลรายนี้ ขณะเดียวกันจากรายงานในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาได้เผยว่าปีศาจแดงได้ให้ความสนใจอันเดอีกหนึ่งกองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนในการเข้ามาเป็นตัวแทนของคาเซมิโร่ ในตอนนี้ทีมยักษ์ล้มแห่งพรีเมียร์ลีกได้หันกลับมาให้ความสนใจกองกลางจากฟูมิเนนเซ่รายนี้อีกครั้ง ซึ่งบรรดาสื่อต่างเชื่อกันว่ามีโอกาสที่จะคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมได้มากกว่าโกเมส เป็นที่เชื่อกันว่าข้อเสนอในราคาราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อาจเพียงพอที่ทำให้ยูไนเต็ดสามารถปิดดีลคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้สำเร็จท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงระหว่างเขากับบรรดาทีมในเซเรีย ดูไม่มีความสุขเสี่ยหมูสงสัยเสี่ยแรชลาผีทางเลือกดีสุด เวนลูนี่อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสงสัยว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดคงต้องมองหาทางย้ายออกจากสโมสรเพื่อเรียกฟอร์มการเล่นกลับคืนมา เสี่ยแรชตกเป็นเป้าหมายวิจารณ์จากแฟนบอลอย่างหนักในฤดูกาลนี้หลังทำผลงานดำดิ่งทั้งที่ยิงสลุดเมื่อซีซั่นก่อนรูนี่กล่าวว่าเขามีฤดูกาลที่ยากลำบากอย่างยิ่งเราทุกคนทราบดีว่าเขามีความสามารถและมีทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นกองหน้าระดับท็อปของโลกมันเลยน่าผิดหวัง เมื่อฤดูกาลก่อนเขาลงไปยิงประตูได้มากมายแต่ในฤดูกาลนี้เขาไม่ได้สานต่อเขาดูไม่มีความสุขตอนลงสนาม คุณสงสัยนะว่าการย้ายออกจากสโมสรแล้วไปเริ่มต้นใหม่ด้วยความสดชื่นอาจเป็นออปชั่นที่ดีที่สุดของเขาหรือไม่ แต่เขาคือเด็กเมืองแมนผมอยากเห็นเขาเรียกอาชีพกลับคืนมากับสโมสรลงไปยิงประตูแล้วช่วยสโมสรคว้าถ้วยรางวัลแต่แน่นอนว่าเขามีฤดูกาลที่ยากลำบาก ผีอาจขายเจ็ดแข้งชุดใหญ่แผนเคลียร์ทีมแมนยูไนเต็ดอาจขายผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ถึงเจ็ดคนสำหรับแผนการสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ มันเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่น่าผิดหวังของยูไนเต็ดโดยพวกเขาไม่สามารถต่อยอดการจบอันดับสามในฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทีมซีซั่นที่สองของเอริค เทน ฮากผีแดงพบว่าตัวเองจมอยู่อันดับหกของพรีเมียร์ลีกโดยมีคะแนนตามหลังสเปอร์ทีมอันดับสี่และแอสตันวิลล่าที่มีแต้มเท่ากันถึงสิบเอ็ดคะแนน โอกาสที่ยูไนเต็ดจะทำอันดับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้านั้นเลือนลางมาก และด้วยเหตุผลนี้จึงมีรายงานว่าเซอร์จิมและคริฟเจ้าของร่วมกำลังวางแผนที่จะยกเครื่องทีมชุดใหญ่ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าสตาร์ทีมชุดใหญ่ถึง เจ็ด รายสามารถออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด รวมถึงอีกจำนวนหนึ่งที่สามารถย้ายฟรีได้ ทอม ฮีตัน อองโตนี่ มาร์คยาว และแบดดอน วิลเลียมส์กำลังจะหมดสัญญา และมีแนวโน้มว่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมของเทนฮาก ฮีตันมีบทบาทเพียงเล็กน้อยในทีมโดยลงสนามไป สาม นัดตั้งแต่ย้ายกลับมาในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และถือเป็นส่วนเกิน ขณะที่มาร์คยาวก็บาดเจ็บต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และสโมสรรู้สึกราวกับว่ามันไม่คุ้มที่จะต่อสัญญาใหม่กับเขา วิลเลียมถูกปล่อยยืมไปอิปสวิชในฤดูกาลนี้ซึ่งล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และล่าสุดมีคนเห็นเขาที่ศาลด้วยข้อกล่าวหาสูดดมแก๊สหัวเราะ ก่อนจะเข้าไปพัวพันกับอุบัติเหตุรถชน ด้วยความเร็วเกินกำหนด นอกจาก สาม คนที่จะย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวแล้วสื่อยังอ้างว่าโอมารีฟอร์สัน อัลบาโร แฟร์นันเดส ฮานิบาเมดบรี ดอนนี่ฟาเบก เจดอน ซานโช ฟากุนโด เปยิสตรี และเมสันกรีนวูด ทั้งหมดสามารถย้ายออกจากทีมได้ในซัมเมอร์นี้ ผู้เล่นเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกปล่อยยืมตัวและก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับอนุญาตให้ออกจากทีมแบบถาวร อลัน สมิธ อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งฟอร์มแรงของปีแสดงดีพอที่เป็นตัวจริงให้กับทัพสิงโตคำรามในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยผลงานที่ก้าวกระโดดอย่างมากหลังเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในเครื่องแบบอสูรสามงาม คอบบี้ไมนูได้รับคำชมอย่างมากจากแทบทุกฝ่ายที่ได้เห็นการวาดลวดลายบนฟลอร์หญ้าของเขาจากความยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้เขาถูกแกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเรียกตัวติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาและเป็นที่เชื่อกันว่าเขามีโอกาสที่ถูกเรียกติดทีมไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนี ขณะที่ทางด้านสมิธก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงแข้งลูกกรอกผีรายนี้พร้อมชี้ว่าไมนูนั้นดีเกินกว่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทีมและควรได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรกกับเซอร์เบีย เป็นไปได้อย่างมากที่เขาจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงสมิธกล่าว อังกฤษไม่ได้มีตัวเลือกในแดนกลางมากนักแต่มันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่แกเรธ เซาเกตต้องการเล่นผมคิดว่าตอนนี้เขาจะได้ติดทีมไปเยอรมนีอย่างแน่นอนและเขาอาจจะมีโอกาสแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงอีกด้วย ผมไม่ได้ต้องการเรียกร้องเกี่ยวกับเขามากเกินไปหรอกนะแต่ผมคิดว่าตอนนี้เขาโตพอที่จะรับมือมันได้แล้วประตูในเกมกับลิเวอร์พูลและผลงานโดยรวมของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ถูกมองเป็นตัวประกอบจากคำชมทั้งหมดที่ผ่านมาที่เขาได้รับคุณเห็นได้จากการสัมภาษณ์ที่เขาให้ไว้หลังเกมเขาเป็นเด็กที่มีความคิดที่ชาญฉลาดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันสำหรับนักเตะในตำแหน่งของเขาเขามีพรสวรรค์ที่น่าตื่นเต้นและมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้า มีแค่ สิบสาม คน แข้งวัยทีนค่าตัวประเมินแพงกว่าคอบบี้ไมนู เปิดชื่อ สิบสาม นักเตะวัยทีนที่มีค่าตัวประเมินสูงกว่าคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์แมนเต็ดที่กำลังมาแรงในชั่วโมงนี้ คอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายเป็นตัวหลักในทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากไปแล้วเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีได้รับการผลักดันอย่างเต็มที่และทำผลงานโดดเด่นจนถึงขั้นถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และลงรับใช้ชาติไปแล้ว แถมนัดล่าสุดยังทำประตูสุดสวยช่วยให้ปีศาจแดงนำลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง ก่อนลงเอยด้วยผลเสมอ สองต่อสอง ขณะที่เว็บไซต์ Transfer Market เผยว่าไมนูมีค่าตัวประเมินในเวลานี้อยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ โดยมีนักเตะอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีแค่ สิบสาม รายเท่านั้นที่มีค่าตัวประเมินมากกว่าเขาดังนี้ หนึ่ง กาบี้จากบาร์เซโลนา เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ สอง ลามีน ยามาลจากบาร์เซโลนา หกสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ สาม วาเรน ซายาเอเมรีจากเปแอสเช ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ สี่ อีแวน เฟอร์กูสันจากไบรตัน ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ห้า เอนริกจากพาเมรัส สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ หก ชองเนเวสจากเบนฟิก้า สามสิบแปดจุดหก ล้านปอนด์ เจ็ด ซามูโอโมโรเดียนจากแอมริต สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ แปด วิกตอร์โรเก้จากบาร์เซโลนา สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ เก้า เลนี่โยโรจากลิว สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ สิบ อเลฮานโดร การ์นาโชจากแมนเต็ด สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ สิบเอ็ด มาติสเตลจากบาเยิร์น สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ สิบสอง ซาวิโอจากจิโรนายืมตัวจากทรัว สามสิบสี่จุดสาม ล้านปอนด์ สิบสาม ริโก้ลูอิสจากแมนซิตี้ สามสิบสองจุดหก ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ